พาคุณผู้ชมขยับขึ้นไปดูที่เชียงใหม่หน่อยนะครับ พาไปดูกลุ่มวัยรุ่นครับเขาเรียกกันว่าแก๊งวัยรุ่นป่วนเมืองที่เชียงใหม่ ออกมากันกลางดึกกลางดื่นครับแล้วก็ไล่ปาระเบิดปิงปองเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดครับชาวบ้านในพื้นที่บอกอยู่กันไม่ได้ไม่ไหวจริงๆมันอันตรายเดือดร้อนกันสุดๆอยากจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยจัดการด้วยครับ เนี่ยครับ ก่อเหตุกันแบบนี้เลยครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดจากร้านซ่อมรถจักรยานยนต์บริเวณแยกวงเวียนชุมชนช่างที่จังหวัดเชียงใหม่บันทึกภาพเป็นกลุ่มวัยรุ่นมีทั้งชายทั้งหญิงนะครับราวๆสัก20คนครับหรืออาจจะมากกว่านั้นขี่รถจักรยานยนต์มานับ10คันมีการปาระเบิดปิงปองเข้าไปในร้านเสียงดังสนั่นหวั่นไหวครับจากนั้นก็เดินกลับไปคว้าเอาท่อนเหล็กมาทุบทำลายรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้าน แล้วหลังจากนั้น ทั้งหมดนี้ก็หลบหนีไป ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับจุดที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์2คันเสียหายและได้พูดคุยกับนางสาวนวลปรางเป็นเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์บอกว่าช่วงประมาณสักตี 5ที่ผ่านมากำลังนอนอยู่นะครับ จู่ๆก็ได้ยินเสียงดังสนั่นขึ้นมาตกใจตื่นตอนแรกคิดว่าเป็นรถชนก็ออกมาดูปรากฏว่าเอาไม่ใช่ครับ รถที่จอดอยู่หน้าร้านเสียหายไป2คันเกิดจากอะไรไม่รู้ครับ ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูภาพก็เป็นอย่างที่เห็นท้ายที่สุดชัดเจนฝีมือแก๊งวัยรุ่นป่วนเมืองครับ
แค่คุณโยนประทัดเข้าบ้านคนอื่น แล้วก็มาทำลายทรัพย์สินของข้าวของของคนอื่นอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะ
อืม
เราก็รู้สึกแย่แค่นี้แหละ
กลัวไหมฮะเรื่องความปลอดภัย
แน่นอนเลยค่ะ มันก็ธรรมดาเนาะคนเราอยู่ๆเราไม่ได้มีเรื่องกับใครอะแล้วเด็กพวกนี้มาจากไหนไม่รู้แล้วแบบดูแล้วแบบที่แฟนเปิดคลิปให้ดูคือมันเป็นวัยรุ่นน่ะยังเป็นเด็กๆอยู่เลยอะ
ขณะที่ทางตำรวจนะครับพันตำรวจเอกกิติพงษ์เพชรมุนีผู้กำกับการสภ.ช้างเผือกครับสั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ติดตามผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีนะครับก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานเพราะว่าหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนี้ชัดเจนพร้อมกับกำชับให้สายตรวจเพิ่มความถี่ในการออกตรวจสอบป้องปรามในพื้นที่อย่างเข้มงวดด้วยครับ